ถ่ายทอดจากบ้านนายสมเกียรติ เกียรติแซ่อึงหรือแซ่อึง เจ้าของบ้านเลขที่ 36 หมู่ 2 ตำบลหลักหก อำเภอเมือง จังหวัดปทุมธานี ถนนเลียบคลองเปรมประชากรหลักหกเมืองเอก ผู้ถูกบุกรุก จากโจร ปล้น เรียกง่ายๆปล้น หรือเปลี่ยนโจรปล้นเปลี่ยนของ แทบทุกวันหรือว่าไงไม่ทราบครับ ผมแจ้งใครดีครับกองปราบหรือสน.ปากคลองมาช่วยตรวจสอบไวๆได้ไหมครับ เพราะผมตอนนี้ยังไม่มีหลักฐานอะไรครับ แต่มั่นใจว่ามันเปลี่ยนของผมไปทุกวันเลยนะฮะ สนุกมั้งครับ เวลาผมหลับมันดักรอผมอยู่เนี่ย หลังคาบ้านผมเนี่ยแตกหลายแผ่นแล้ว เพราะโจรแก๊งนี้ แต่ขอบคุณนะครับที่มันไม่เอาไปหมดเนี่ย มันแค่เปลี่ยน อยากได้อะไรมันก็เปลี่ยนไป ไม่ว่าจะแหวนหรือสร้อยที่ผมอยากได้เฟซบุ๊กรางวัลเฟซบุ๊กหรือเคอรี่ที่เขามาส่งให้นะมันคงรู้ผมมีอะไร แม้แต่พระหลายองค์มันก็เปลี่ยนผมไป แต่บางครั้งมันก็เอาไปเลยดูไม่เปลี่ยน ผมไม่มีหลักฐานที่จะแจ้งคุณตำรวจหรอกครับ พอผมบอกไปคุณตำรวจก็ คงแค่รับรู้ใช่ไหมเขาไม่รู้ว่าผมบอกของอะไรหาย คุณก็คงยัง หาว่าผมอาจจะใส่ร้ายใครก็ได้ครับ แต่ผมหายจริงๆ แต่ผมบอกให้แจ้งไว้ที่นี้ด้วยว่าใน YouTube เนี่ยว่ามีคนปีนหลังคาบ้านผม มาไม่เว้นแต่ละวัน มันเอาทรัพย์สินที่ผมอยากได้จากไอ้ รางวัล Facebook มันคงอยากได้มั่ง มันมาเอาไปอย่างหน้าด้านๆสร้อยแหวนนาฬิกามันเปลี่ยนเอาของดีไปอะเอาของเสียมาให้ผม ทุกวันนี้ผมยังมีหลักฐานที่จะจับตัวมันได้ครับ แต่ผมขอบอกว่าผมโดนโจรแก๊งนี้ มันบุกรุกมาหลายครั้งแล้ว แต่ไม่ทราบว่าถ้าจะแจ้งตำรวจตำรวจจะช่วยตรวจสอบยังไงครับปีนขึ้นหลังคาไปตรวจสอบ หรือเรียกคนแถวนี้มาตรวจสอบหมดปะครับ ว่าใครเป็นโจร ผมโดนมันก่อกวนมานานมากแล้ว มันคิดว่าผมทำอะไรมันไม่ได้มั้งครับ บางครั้งมันเริ่มเปิดประตูอ้าซ่าไว้ริมคลองเนี่ย มันใหญ่มากครับ ถ้าไงก็ สายตรวจถ้าได้ดูคลิปนี้หรือไงก็ช่วยๆส่งคนมาตรวจสอบด้วยนะครับพอผมแจ้งไปผมก็มีหลักฐานทำอะไรมันหรอกผมก็แจ้งแค่ว่ามีคนขึ้นหลังคาขโมยของผมไป อย่างมากก็เอาหลักฐานว่าอะไรที่มันมาเปลี่ยนใช่ไหมครับ แต่คุณตำรวจก็ไม่รู้ว่าเป็นของผมต้องตรวจสอบยังไงตรวจสอบนานไหมครับใช้เวลาตรวจสอบนานไหมครับ ผมไม่สามารถชี้ตัวผู้ร้ายได้หรอกครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นใครครับ มันเป็นคนเก่ง เรียกว่าคนเก่งที่ปีนหลังคาขึ้นมาเอาข้าวของบ้าน ไม่เว้นแต่ละวัน ที่เป็นงัดแงะหลังคาใครก็ได้ใช่ไหมเวลาหลับเวลานอนมัน ขนาดผมนอนดึกเท่าไหร่มันก็ยังจ้องที่จะมาเอาให้ได้ สงสัยมันมีทีวีวงจรปิดในบ้านผมป่ะไม่รู้ว่า สร้อยเส้นใหญ่มันเอาไปมันเอาสร้อยเส้นเล็กมาให้ บางทีมันเอาเหล็กมาให้ ทองคำขาวที่เขาแจกมาได้รางวัลเฟซบุ๊กมามันก็เอาเศษเหล็กมาให้ผมแล้วเอาทองคำขาวไป ถ้าผมแจ้งต้องไปแจ้งกองปราบหรือกองพิสูจน์หลักฐานนะครับ หรือต้องแจ้งที่สน.ครับ ให้มาตรวจสอบเลยครับผมเคยแจ้งไปแล้วเขาบอกให้ตรวจสอบดีก่อนผมก็ตรวจสอบแล้วผมหายแน่นอน หรือผมต้องจับผู้ร้ายได้ขนังคาเขาถึงจะแจ้งได้ครับ พอแจ้งมานี่คุณตำรวจก็ไม่มีเวลามาตรวจสอบมานั่งเฝ้าให้ผมแล้วครับใช่ไหม ยังไงสงสัยตรวจมาตรวจดูด้วยนะครับบนหลังคาผมถ้าเจอใครมีพฤติกรรมปีนหลังคาข้างบนหลังคาบ้านผมนะก็ช่วยจับยัดเข้าฮ่องกงด้วยนะครับ เพราะสงสัยมันจะเป็นโจร ที่ เข้ามาขโมยข้าวของผมในบ้านและเปลี่ยนแปลงข้าวของผมในบ้าน หลายครั้งหลายคราว ไม่ว่าทีวีหรือไงมันคงถอดไหลไปกินหรือว่าไงผมไม่ทราบครับ อาจจะเปลี่ยนทีวีผมไปด้วยมั้งเนี่ย ทีวีผมเสียทุกวันเนี้ย ร้านรับซ่อมพยายามรับซ่อมเขาบอกไม่มีอะไร เคยให้ไปซ่อมแล้วเขาหาอะไรไม่มีเขาบอก หลายๆอย่างในบ้านผมเนี่ย เป็นบ้านโจรมั้ง ไม่รู้มันต้องการอะไรบางทีมันเอาของมาเปลี่ยนชิ้นเล็กมาเปลี่ยนมันต้องการยัดเยียดข้อกล่าวหาผมหรือเปล่าไม่ทราบครับ ไอ้ข้าวของที่ผมจะได้ไอ้ เฟซบุ๊กชิ้นเล็กชิ้นน้อย สร้อยแหวนนาฬิกาอะไรพวกเนี้ย ที่ผมเล่นเฟซเล่นไลน์ เล่นอินสตาแกรมอะไรพวกเนี้ยมันคงเห็นรถเคอรี่มาส่งมันก็เลยอยากได้ หรือไงไม่ทราบนะ ทุกวันนี้ผมโดนคนก่อกวนแทบทุกวี่ทุกวัน ไม่ทราบว่ามันจะเปลี่ยนหมดเลยหรือเปล่า แต่ดีนะมันไม่เอาไปหมด มันเปลี่ยนไปหลายชิ้นนะ สงสัยยังหาไม่เจอหรือว่าไงไม่ทราบครับ มันยังมีส่วนทีอยู่ที่มันไม่เอาไปหมดนะ พระเพอะ แต่มันไม่เอาไปหมดหรอกครับมันเอาไปทีชิ้นสองชิ้น แต่มันก่อความรำคาญให้ผมเหลือเกินนะ ดีมันไม่ฆ่าผมอะอาจเป็นคนแบบโจรแบบว่าโจรอะไรนะ โจรที่ดีมีน้ำใจอยากแค่เปลี่ยนของข้าวของเล่นๆป่ะครับ แต่ทราบมันต้องการอะไรครับทุกวันนี้ นะ เจอหน้าผมเลยมันต้องการอะไรครับบอกถามจริงเด้ อยากเห็นหน้ามันเด้กี่ตัว พระมันก็เปลี่ยนหลายองค์อะองค์เล็กมาให้ผมองค์ใหญ่เอาหัวหน้าไป ต้องไปแจ้งกองพิสูจน์หลักฐานครับ พอกองปราบไปเขาบอกให้ตรวจสอบดีตรวจสอบแล้วครับมั่นใจครับ แต่ผมแจ้งไปคุณตำรวจจะเชื่อป่ะครับว่าผมโดนจริงฮะ ของมันอยู่ครบแล้วอยู่ครบแต่มันเปลี่ยนนะ ของมันอยู่ครบแต่มันเปลี่ยนไปฮะ เปลี่ยนเป็นของแบบไม่รู้ว่าของอะไรของไม่ดีมามันต้องเอาของไม่ดีมาอยู่แล้ว พระมันเปลี่ยนของผมไปแล้ว มันไม่เอาไปหมดแล้วครับสร้อยมันเปลี่ยนผมไปเอาของแย่มาให้ของดีไปมั้ง อย่างทองขาวนี่มาเศษเหล็กมาให้เลย นาฬิกาดีนาฬิกาสแตนเลสหรืออะไรเนี่ย เงินสแตนเลสหรืออะไรเนี่ยมันเอาเศษเหล็กหรืออะไรมาให้ไม่รู้ของเสียมาให้เลยครับ ที่มันได้จากรางวัลเฟซบุ๊กอะไรพวกนี้ ข้าวของอยู่ครบครับแต่คือไงแต่ของมันโดนเปลี่ยนไป โจรพวกนี้มันหัวดีมั้งฮะหัวดี มาแค่ข้าวของมาเปลี่ยน แต่เป็นกรอบวันมาคารให้ผมผมรู้ว่าโดนเปลี่ยนไปฮะ ของเสียหลายเส้นเลยครับ ทำให้ผมแจ้งยากใช่ไหมเพราะของนี้อยู่ แต่แจ้งไงคุณตำรวจก็รับฟังป่ะครับโดนเปลี่ยนไปเข้าของเนี่ย หรือมันไปแจ้งคุณตำรวจก่อนป่ะ ว่าของมันหายป่ะ มันจะยัดเยียดข้อกล่าวหาโดยการเอาของมันมาเปลี่ยนให้ผมแล้วของผมไปแดกเนี่ย สักวันมันก็แจ้งจับผมป่ะ แบบที่ลงข่าวป่ะ มีหลายๆคนนี่ป่ะ ข้าวของผมของผมมันเอาไปอะแต่มันเอาของของมันมาให้อย่างเงี้ย ชิ้นเล็กของผมชิ้นใหญ่ของมันชิ้นเล็ก คล้ายๆกันเหมือนกันเนี่ย ทำไมมาแจ้งความยากใช่ไหม สิ่งของผมยังอยู่แต่ของผมโดนเปลี่ยนเข้าใจไหมครับ <laughs> มันเล่นเกมอะไรผมไม่รู้นะครับ แต่ดูคิวขอให้มัน ถ้ามันอยากได้อะไรก็รีบๆมาคุยนะเปิด ประตูมาคุยเลยนะ ถ้าใครแจ้งว่าผมเอาของมันไปก็ช่วยล็อกคอมันให้ผมด้วยนะครับ สงสัยมันจะเป็นโจรที่ปล้นผมนะ ขอบคุณมากนะครับ ไม่ว่าตำรวจตรงที่ไหนท้องที่ไหนที่เจอโจรแก๊งนี้ชี้กล่าวหาผมว่าไปเอาของมันมาหรือลักเล็กขโมยน้อยมาน่ะก็ช่วยจับมันด้วยนะครับสงสัยมันเป็นโจรปล้นผมแน่นอนนะเปลี่ยนข้าวของผมครับ